สำหรับแบรนด์ Nexzter นะครับผมเป็นสินค้าที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผมรับรองว่าสินค้าได้มาตรฐานแน่นอนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาแนะนำผ้าเบรกที่ส่งตรงจาก 4 ล้อสู่ 2 ล้อนะครับผมกับสินค้าระดับ High Performance กับแบรนด์ Nexzter นะครับผมมีด้วยกันทั้งหมด 4 รุ่น โดยจะมีราคาหรือว่ามีรุ่นอะไรบ้างเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับผมสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดความรู้หรือข่าวสารเปิดตัวรถใหม่ๆนะครับผมสามารถติดตามข่าวสารได้บนเว็บไซต์ Motofiix เลยนะครับผมมีข่าวสารใหม่ๆอัปเดตให้ทุกวันแน่นอนสำหรับแบรนด์ Nexzter นะครับผมเป็นสินค้าที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผมซึ่งประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็โดดเด่นในเรื่องรถอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น Honda Suzuki Kawasaki นะครับผมรับรองว่าสินค้าได้มาตรฐานแน่นอนนะครับโดยผ้าเบรก Nexzter นะครับผมผลิตจากสารเคมีจาก Project MU ประเทศญี่ปุ่นนะครับผมส่งตรงจาก 4 ล้อสู่ 2 ล้อนะครับผมโดยวันนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ประเภทการใช้งานนะครับมาเริ่มกันที่ประเภทแรกนะครับผมสำหรับ Next Spec ผลิตจากวัตถุดิบ Carbon Plus นะครับผมที่ผสมเส้นใยชนิดต่างๆที่มีการทำงานเฉพาะทางนะครับช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกควบคุมการเบรกแล้วก็เบรกได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่โดยมีคุณสมบัติเด่นๆคือมีหน้าสัมผัสที่ประสานกันอย่างรวดเร็วเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกให้ดียิ่งขึ้นเหมาะสำหรับรถที่ใช้งานในชีวิตประจำวันต่อมานะครับผมสำหรับประเภทที่2 Mu Spec ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากโดยมีเทคโนโลยี Aerospace ที่ใช้ในอากาศยานด้วยนะครับที่มีจุดเด่นอยู่ที่ทนความร้อนสูงแข็งแรงแล้วก็ทนแรงกระแทกได้ดีครับนอกจากนี้ยังมีองค์ประกอบของ Hyper Carbon Ceramic ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในพื้นผิวแล้วก็หน้าสัมผัสสามารถควบคุมได้ทุกการใช้งานโดยคุณสมบัติเด่นอยู่ที่ลดระยะเบรกให้สั้นลงยืดอายุการใช้งานแล้วก็ทนความร้อนสูงสุดถึง 500 องศาเซลเซียสเหมาะสำหรับรถจักรยานยนต์ขนาดกลางจนถึงขนาดใหญ่ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน 3 นะครับผมกับรุ่น Pro Spec มีเทคโนโลยีถูกพัฒนามาจากการแข่งขันของรถยนต์นะครับผมมีส่วนช่วยในเรื่องของความเร็วแล้วก็การใช้งานที่หนักวัสดุทำมาจาก Sinter คุณสมบัติเด่นๆเลยก็คือใช้ได้ทั้งอากาศแห้งแล้วก็ชื้นมีส่วนช่วยในเรื่องของการลดเสียงรบกวนขณะเบรกลดการสึกหรอแล้วก็ทำให้เบรกนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นเหมาะสำหรับรถที่มีสมรรถนะที่สูงใช้ในการแข่งขันหรือว่าลักษณะภูมิประเทศเนี่ยเป็นแบบทิวเขาครับสุดท้ายนะครับผมกับรุ่น Race Spec วัสดุทำมาจาก Sinter ถูกพัฒนาเพื่อตอบสนองความต้องการของนักแข่งที่ต้องการการเบรกที่มีความหนึบความเสถียรช่วยเรื่องของการเบรกที่มีความเร็วสูงทำให้ควบคุมได้ง่ายโดยคุณสมบัติเด่นๆเลยก็คือช่วยลดเสียงรบกวนขณะเบรกลดอาการสึกหรอของจานเบรกเพิ่มความนุ่มนวลในการเบรกให้ดียิ่งขึ้นทำให้ขับขี่รถได้ดีเหมาะสำหรับรถที่ใช้ความเร็วสูงหรือใช้ในการแข่งขันเป็นต้นเพราะรุ่น Pro แล้วก็รุ่น Race เนี่ยถูกออกแบบมาให้ใช้สำหรับการแข่งขันหรือว่า track ซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วในเรื่องของราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับผมสำหรับรุ่น Next มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่350 บาทสำหรับรุ่น Mu มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,000 บาทสำหรับรุ่น Pro มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,300 บาทและสุดท้ายนะครับผมสำหรับรุ่น Race มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 4,000 บาทครับสำหรับใครที่สนใจสินค้าของทาง Motofiix สามารถติดต่อได้ที่ description ข้างล่างนี้หรือช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลยและหน้าร้านก็มีบริการให้เช่นกันนะครับผมมีด้วยกันทั้งหมด 4 สาขาได้แก่สาขาถนนจันทร์สาขาพระโขนงเอกชัย34 และสาขาวัชรพลครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ